คนถามเยอะแยะเนี่ยพี่ถังพี่ซื้อที่แล้วยังไงมันจะชกมวยอยู่ไหมยังไงเนี่ย
ถามว่าจะกลับไปต่อยมวยกลับสิอาชีพเราไม่ต่อยมวยให้ไปทำอะไรอ่ะที่ไฟนี้ถอนเพราะว่าเจ็บมือเจ็บมือเจ็บมือก็เลยขอรักษาก่อน
ไอ้ทางไอ้เหี้ยไอ้ทางร้อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยร้อนร้อนร้อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรถทับกู เดี๋ยวรถทับกู เดี๋ยวรถทับกู
สวัสดีครับผมรถถังจิตรเมืองนนท์ครับวันนี้ผมจะมาเปิดรังของผมครับดินแดนที่ผมอยู่นะครับของรถถังจิตรเมืองนนท์ครับเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันครับ และนี่ครับผมจุดนี้ก็เป็นประมาณ4ไร่จากบ้านมานี่
โอ้
แล้วหยิก13ไร่เดี๋ยวจะพาไปดูอินเสิร์ตตรงนู้นด้วยก็อยากซื้อแผงเดียวกันก็อยากจะทำค่ายมวย
เออ
มีวิลล่ามีคาเฟ่เยอะแยะในอนาคตครับรอติดตามแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตกปลา
โอ้โห อันนี้มึงซื้อไว้นานยังเนี่ย
ก็หลายเดือนแล้วนะก็หลังจากไฟล่าสุด10 ล้านก็เอามาซื้อเลย
บ่อนี้นี่คืออะไรมีปลาไหม
โอ้เยอะแยะ
มึงตกให้ดู
เดี๋ยวดูกันว่ากูจะได้ปลากี่ตัว
โคตรใหญ่
โลนึงได้ เฮ้ยไปไหน ไอ้เหี้ยไปไหน
โอ้สรุปแล้วที่มึงกี่ไร่กันแน่วะเนี่ย
ครับ ก็ประมาณ17ไร่ครับก็เขาจะเรียกฝั่งนู้นก็คือคลอง16ฝั่งนี้ถนน15คลอง15เขาเรียก
แล้วตรงไหนคลองถม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย รถที่ ไอ้ทางไอ้เหี้ยไอ้ทางร้อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยร้อนร้อนร้อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรถทับ เดี๋ยวรถ เดี๋ยวรถทับกู
ไอสัตว์เบรกแทบพัง
พังหมด เหี้ยแม่งเหี้ยมาไหม
ไม่กูถามว่ามึงขับอะไรมากกว่าเมื่อกี้โอ้โห
ไป มา
รถถังไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับรอบกายเขาก็จะมีพี่น้องในครอบครัวนี่
เฮ้ย
เหี้ยหลุดไปแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย ตากล้องกู
เดี๋ยวบอลไปฟังนี่
อันนี้คือปลาเอามาใส่เองหรือมันมีอยู่แล้วตอนที่มึงซื้อมาเลย
มันมีจากธรรมชาติ
โอ้โห
ก็คือบ่อนี้บ่อเรายังไม่ได้ใส่ปลาใส่อะไรเลยยังไม่ได้แต่งยังเดิมๆ
เอาง่ายๆที่เราขับพาไปดูเมื่อกี้คือ original
ใช่คือเดิมๆเลย
ถังวางตังปุ๊บได้ที่มาก็เป็นแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
มีปลามีที่นามีโอ้โหมีที่ให้ขับรถเอ้ย
ใช่ เดี๋ยวเฮ้ย
อะไร
เหี้ยนิดเดียวโอ้ย
วะ นิดเดียวเนี่ยโดนหน้ากูไม่ได้ปลา
เหี้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
จมเลย
มึงอะถามเหี้ยแล้วปลากูหายเลยตัด
เธอกำลังสัมภาษณ์อยู่คนถามเยอะแยะเนี่ยพี่ถังพี่ซื้อที่แล้วยังไงมันจะชกมวยอยู่ไหมยังไงเนี่ย
คนเรามีเงินก็ต้องซื้อที่เก็บไว้เพราะว่านักมวยอ่ะยุคก่อนๆมันมีต้นแบบอยู่
ยังไง
พอชกมวยเงินแสนแล้วแบบพอจบการค้าแข้งเอ้ยการต่อสู้ก็คือไม่มีอะไร
เอ้ยนั่นบอล
นักบอลอะไร
สักอย่างเนี้ยเงินก็หมดอะไรเงี้ยใช่ผมก็เลยแบบ
เห็นตัวอย่างจากรุ่นเก่าๆมาก็เลยไงพอมีเงินก็รอบนี้ก็เลยซื้อที่
ใช่ ถูกต้อง
ซื้อทางไว้วางธุรกิจในอนาคต
ใช่แต่ถามว่าจะกลับไปต่อยมวยกลับสิอาชีพเราไม่ต่อยมวยให้ไปทำอะไรอ่ะ
คนถามว่าไง
เฮ้ย
หาว่ามึงหนีพี่หนีมาเนี่ยพี่ถอนนู่น
ไม่ได้หนีที่ไฟนี้ถอนเพราะว่าเจ็บมือ มันสะสมหลายไฟครับพอเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเราไม่ได้ค่อยได้พักเราต่อยแต่มวยซ้อมมวยถ่ายงานเงี้ยจนแบบเอ้ย เราแบบต้องรักษาเป็นจริงเป็นจังใช่ก็เลยขอรักษาก่อน
แล้วตอนนี้เป็นไงร่างกายถ้าสมมติเต็มร้อยฟื้นมาเท่าไหร่แล้วตอนนี้
จากอาการบาดเจ็บก็ประมาณ 80% ละ
80%
ไกลๆหน่อย
ให้พี่ถังตกปลาก่อนเดี๋ยว20ก็เต็มร้อยเพราะว่าพลังกายก็ต้องคู่กับพลังใจนะ
ถูกต้อง
คือภารกิจวันนี้คือจบคลิปไม่ได้นะถ้ามึงไม่ได้ปลา
ใช่ต้องให้ได้
คือต้องได้ปลานะเอาล่ะครับจังหวะนี้ปลาขยับรถถังจับเบ็ดเตรียมเสร็จกูดูแล้วไม่รอดแน่
เก่งว่าเอาหวานแหดีกว่าไอ้สัสแหไปเอาแหมาสแตนบายดิ
เฮ้ยจบแล้วเฮ้ย
ไอ้ มึงจะคุยเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัส เดินคุยจังเลยเหี้ยนี่กะ
คือ มันอาจจะไม่ใช่ปลาก็ได้มันแค่ขยับแล้วเราก็ตกใจกันไปเอง
มาแม่
เนี่ยมันจะหนีก็เพราะมึงเนี่ย
เฮ้ยเอาแล้วสู้แล้วสู้แล้ว
เฮ้ย
คาถาเขาเหี้ย
สู้แล้ว สู้แล้วสู้
เอาดิเอาดิ โอ้ย เอา เฮ้ย โอ้ตัวใหญ่มากไอ้เหี้ยแดกกันทั้งหมู่บ้าน ตัวโคตรใหญ่เลยหูบอกแม่งสู้
ปล่อยไปตัวเล็กเราไม่แนะนำ
นี่ ไม่แนะนำเอางี้ตั้งเป้าไว้ปลาที่จับได้น้ำหนักต้องไม่ต่ำกว่ากิโล
3 โล
3 โลครับอันนี้ของจริงว่า3 โลนะ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ยาวนี่
มันหลอกเราอีกที่ลูกเชื่อเถอะลูกพ่อ ครีมกันแดดเข้าได้นะครับ
โอ้โห นั่งตากแดดมาชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 หัวกระบาล
จะโดนตากูเนี่ยแม่งไง
ปลาไม่ได้นะได้แผล
ได้แผล
นั่นนะ
เฮ้ยมาว่าหุยโคตรไวรอบนี้
เฮ้ยไม่แล้ว
อ้าวผิดพลาดทางเทคนิคแล้วพอปลาจะ3 โลเจ็ดโดเบ็ดขาดเบ็ดยังไงวะเนี่ยถัง
เบ็ดมันไม่ดีเลยสปอนเซอร์ท่านไหนที่สนใจนะครับขอเบ็ดตกปลาหน่อยนะครับนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะ
เบอร์ผมนะ 0888963785 ดู
สองคันนี่
ไอ้รอบนี้ระบบ twin cam 16 วาล์วระบบ2เบ็ดครับเบ็ด
เอาดิยักษ์
ไหนอ่ะ
อันนั้นเนี่ยเอาเลยวัดเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่เจ็บตัวอีกแล้วมั้ง
อะไรวะ
จะได้แดกไหมเนี่ย
เอาแหไปดีกว่าไหม
แหอ้าวขอสปอนเซอร์แหเอา
ใช่
จังหวะนี้
แหเจ้าไหนนะครับที่จะเป็นสปอนเซอร์ผมรีบเข้าเลยทั้งแหทั้งเบ็ดเอาไม่หมดเลย
เดี๋ยวจะหมดถุงแล้วทั้ง
เหยื่อจะหมดแล้วเตรียมสลดได้เลยปลายังไม่ได้เลย3 โลมึงอะ
ปลาแม่งเหมือนเล่นเยอะเย้ยอ่ะคือแบบ เยอะๆอยู่ข้างเบ็ดอ่ะ
เอาแล้วตอนนี้เป็นการ collab กันของ2ช่องพร้อมกันแล้วฮะเฮ้ยกูถ่ายอยู่กูก็ถ่ายเหมือนกัน
นี่ครับเดินทางมาถึงที่สนาม อะไรดีพี่
สนามอะไรนะบานรีสอร์ท
อ๋อรีสอร์ท
เขาบอกว่าอาณาจักรเขา
อ๋ออาณาจักรเขา
บอกนี่
เอามาเลยมาเลย
คลองเขาอุดมสมบูรณ์บ่อน้ำอุดมสมบูรณ์เดี๋ยวตกปลา3 โลให้ดู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนั่งมาชั่วโมงครึ่งแล้ว
นี่ไงเฮ้ย
เนี่ยตอนแรกมากูก็หวือหวาแบบมึงนี่แหละชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ย
โอ้จะเจออย่างนี้กลับบ้านดีกว่า
ได้แต่เบ็ดเนี่ยเหยื่อจะหมดอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ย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 
โอ้โห
ไอ้นี่กิโล
2 ชั่วโมง
กิโลได้กิโลเนี่ย มากกว่า3มากกว่า3เฮ้ย โอ้โห
ชั่วโมงครึ่งนี่คุ้มเลย
ใครสนใจที่จะมาดินแดนอาณาจักรของรถถังนะครับมาได้เลยครับ
ยูทูบเบอร์ทั้งหลายดีเจภูมิแจ็คแป๊บโฮพี่บี้เดอะสกาไมเมดนงไมเมดเนส
ถูกต้องครับ ได้หมดครับ นี่ชีวิตทุ่งนา
อยากจะมาบุกอินิจอาณาจักรทุ่งนา
ยินดีต้อนรับ
กี่ไร่นะเขายี่
11
17ครับ
มึงวิ่งกันจนเหนื่อยอ่ะ
รถของกูอีกแล้ว
11 เดี๋ยว
เลียน
เท่าไหร่แล้ว17
เฮียรถของกูอีกแล้วเฮีย
อยู่ด้วยกันจริงวะเนี่ย
เมื่อกี้มันบอก 11ดูดิ
17 ไร่ เออ
งั้นอย่างงี้
แล้ว
EP หน้าโชว์ครัวดีกว่า
เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวจะโชว์แบบทำกับข้าวนะครับ
นี่
คนเดี๋ยวจะโชว์อีกรูปแบบนึงเอาแหมา
ทำครัวแล้ว นี่
นี่
แถมอันนี้แถม
วิธีการรวบแหนะครับ เราก็สาวสาวมาแล้วก็ออนล่างขึ้นมาบนครับแล้วก็ทำให้มัน balance ครับนี่อยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็เราเดินหาทำเลครับ
นี่
คราวนี้ไม่ได้ให้กระทืบเลยครับหนึ่ง เอาสอง
เฮ้ย นี่เป็นไงล่ะ
จริง
ได้บัวอุ้ย
ตัวเบลอเลย
ดิ้นเลย
ตัวเบลอเลย
สองตัวโอ้ดูตัวเบลอเลยอ่ะลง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 อ่ะลง ลงลงลง
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยอะไรของมึงไอ้บ้า
อะไรอ่ะนึกจะลงก็ลงโดดแม่งเลย
เอาไปตามไป
ไปเยี่ยม เอาดึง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 
บ้วนตัวเป้งเลย
นี่
มันเป็น step พี่มันต้องค่อย
ๆค่อยๆดึง
ค่อยๆดู
น่าจะออกตีนแหเนาะบังเนาะ
ฟองพึบเลยอ่ะ
โอ้โห ผมว่าได้เฮ้ยกระตุกแล้วกระตุกแล้วนี่
เฮ้ย
โอ้
โห
ของจริงของจริง
กูละของแท้กูละของจริง
มึงต้องโดนจนตีนกูแน่ๆตัวใหญ่น่าจะหลุด
ตัวใหญ่หลุดดิ
ตัวใหญ่หลุด
เมื่อกี้เห็นอยู่
เพราะมันตีนพี่แหนเบา
โอ้ยอย่างนี้ตัวใหญ่จริง
ตัวใหญ่จริงว่ะ
เว้ยกูไปกลัวแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวแม่งดอลลี่ลงไปด้วย
โอ้ดูท้องมันอิ่มเลย
กลัวปลานะ ดูกลัวปลาจริงนะ
อีกหนึ่งที
ทีนึง
นี่มันเป็นขั้นเป็นตอนอ่ะมันก็ดูต้นทางครับ ฮึบเข้าไป มา บาดนิดนึง
อ้าวไอเบลติดแหไอ้สัตว์
ติดแหหรือติดอะไรพี่
ติดแหมาลูกมา เฮ้ยโดนว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาดิ
นี่
นี่ไงโอ้โห แม่งล้นเฟรมเลยว่ะ
นี่ตัวเป้งเลย
เอาฝั่งนู้น
โอ้ตัวเล็กๆเองอันนี้เขาเรียกปลาเนี่ยเหมือนปลากระดีเลย
ปลาไปนู่นเลย
เออปลาไปนู่นเลยว่ะปลาลงกลับไปเหมือนเดิมนี่มา
ยังเอาอีกเหรอ
นี่แหละ
ชีวิตดีนะ
รอกินจนอิ่มแล้ว
แม่งกูไม่กินแล้ว
เต็บการ1 2 3ไป
เอา
คนเอาไป
ว่าไปบ่อแรกดีกว่าบ่อแรกบ่อแรก
บ่อแรกบ่อแรกนี่บ่อแรกมีไหมหรือว่าบ่อมี
บ่มี
บ่อยัง
มาพังทลาย
ไปได้ไปได้
ความหักเขาสองลงได้
ไป นี่ไปเป็นวงลีเลย เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยดิ้นให้เห็นน่ะ
เอาแล้ว
โอ้โหเบาหวิวอย่างนี้
นอนไป
นี่ไง
อุ้ยอาหารว่างอีกแล้ว
อาหารว่างยามบ่าย
กลับบ้านกลับบ้าน
เอาอย่าทิ้งเลย